สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเน้นหนักมากๆ คือการอยู่คนเดียวนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยยังมองไม่เห็นเลยนะว่าจะมีคนที่จริงจังเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เรามองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องพยายาม reflect กับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการนะคะ หลายๆคนเนี่ยเหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก คุณยังมีการปิดกั้นตัวเอง ยังมีการที่เหมือนกับไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความเชื่อใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ เรามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ เป็นคนที่ เซนซิทีฟ เป็นคนเข้าอกเข้าใจคนอื่น แต่ว่าพอมาถึงในเรื่องของความรักอะ สิ่งที่คุณเคยเจอมาในอดีต มันทำให้คุณบล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่เคยที่คิดอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ โอเคแหละ มีคนเข้ามาก็จริง หรือว่ามีการทำความรู้จักใครสักคนก็จริง แต่พอถึงเวลาที่ความสัมพันธ์มันใกล้จะไปถึงขั้นที่จะสามารถคอมมิตกันได้ หรือว่าใกล้จะไปถึงขั้นที่ว่าจะไปเป็นคนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ตัดให้มันจบแบบดื้อๆนะคะ คุณไม่คิดที่อยากที่จะเห็นความสัมพันธ์มันเติบโต หลายๆครั้งอ่ะมันเลยทำให้มีคนหลายๆคนต้องผิดหวังจากคุณนะคะ ถามว่าคุณอยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ไหม เรามองว่าคุณไม่ได้อยากที่จะไปทำอะไรให้ใครเสียใจนะ แต่ว่า มี หลายๆบทเรียนที่คุณรู้สึกว่าเป็นบทเรียน ทั้งชีวิตอะ คือต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องพยายามฮิวกันไปตลอดทั้งชีวิต มีในเรื่องของการถูกหักหลังเกิดขึ้น มันมีในเรื่องของการที่ตัวของคุณเชื่อใจคนผิดเกิดขึ้นนะคะ มันเลยทำให้คุณ หมดความเชื่อมั่น หมดความเชื่อใจในตัวใครบางคนไป ยากมากๆในการที่จะไปต่อในเรื่องของความรักในความรู้สึกของคุณนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวของคุณเนี่ย ยังต้องอยู่คนเดียวต่อไปในช่วง 2 อาทิตย์นี้ เรายังมองไม่เห็นว่าจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น หรือว่าจะมีใครเข้ามาแบบจริงๆจังๆนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะที่เราได้ Reflections นะคะ มันถึงเวลาแล้วอะที่ตัวของคุณจะต้องมีการไตร่ตรองนะว่าเอ๊ะอะไรคือสิ่งที่เราต้องการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรามีอะไรที่มันเป็นเหมือนบาดแผลในใจที่เราจะต้องพยายาม work on it ไหม คือถ้าสมมติว่าเราจะต้องพยายาม heal อะเราก็ต้องพยายาม heal ให้ได้ก่อนที่จะเปิดรับคนเข้ามา เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ไปทำร้ายความรู้สึกของใครในวันที่มันเหมือนกับความสัมพันธ์พัฒนากันไปถึงขั้นที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างคาดหวังมากๆอะที่จะให้คุณให้ความสัมพันธ์เขาหรือว่าคุณให้ สถานะการเป็นคนคุยกับเขา แต่ว่าพอคุณไปตัดจบแบบดื้อๆ คุณโกสเขาอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกแบบ อ้าว แล้วที่ผ่านมาคืออะไรอะ คือเห็นฉันไม่มีค่าหรออะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าคุณทำร้ายจิตใจเขาทำร้ายความรู้สึกเขามากเกินไปนะคะ ถ้าสมมติคุณแบบไม่พร้อมอะ Retreat นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องอยู่คนเดียวจริงๆ อยู่ในโลกของตัวเอง ไม่เอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่พร้อม เราก็ไม่ควรที่จะไปสร้างบาดแผลในใจให้ใครนะคะ Finances and Career โฟกัสมากๆนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ คุณจะประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน เนี่ยดูแล้วท่าทางคุณเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยแหละ พอถ้าสมมติมีเรื่องของเงินเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องอะเรามองว่าความรักกลายเป็นเรื่องรองในสายตาของคุณ Reconciliation มีโอกาสสูงนะคะว่าอีกไม่นานเนี่ยจะมีใครบางคนในอดีตของคุณกลับเข้ามา แล้วมาสานต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลัง เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มี movement อะไรเลยนะคะ มันคือความช้า มันคือความ slow ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีคนคุยก็เหมือนไม่มีนะคะ คุณมีความรู้สึก ไม่เข้าใจอะมันเป็น conflict อยู่ในใจของคุณ คุณรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็ตาม คุณไม่สามารถเข้าถึงตัวคนคุยของคุณได้เลย คุณไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์คืออะไร เหมือนเขาจะจริงจังในความสัมพันธ์ บางทีอะเหมือนเขาก็ flirt กับคุณนะคะ บางทีก็ดูเหมือนว่าเขามีใจ แต่บางทีเขาก็ดูเย็นชากับคุณ ดูไม่เปิดรับคุณ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเราคิดไปเองหรือเปล่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คือมันเหมือนกับมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารแน่นอนแหละ แต่ว่าคุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีที่จะ approach เขา คุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีในการแก้ไขปัญหาที่มันมีอยู่ เพราะว่า คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รู้จักคนคุยของคุณดีขนาดนั้น คุณไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าคุณพูดถึงปัญหาแล้วอะ มันจะมีการแก้ไขปัญหาหรือเปล่า หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะคิดว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นตัวปัญหา แล้วเลิกที่จะคุยกับคุณ คุณกลัวตรงเนี้ยมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ ตัวคนคุยของคุณน่ะเขาดูเป็นคนที่มีความ independent ดูอยู่ได้ด้วยตัวเอง ดูมีความสุขกับชีวิตโสดของตัวเอง มันยิ่งทำให้คุณกลัว ความกลัวมันทำให้ตัวของคุณไม่ค่อยมีความสุขในความสัมพันธ์ คือมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บน roller coaster อะ ความสุขของคุณไปผูกไว้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาดีกับคุณ มันก็ทำให้คุณมีความสุข แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแบบ นิ่งใส่คุณ หรือว่าเขาเย็นชาใส่คุณ มันก็จะทำให้คุณมีความทุกข์มากๆอะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ แล้วมันมีความ toxic ซึ่ง เรามองว่าตัวของคุณเนี่ยควรที่จะมีการคุยกันให้ชัดเจนนะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจ อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ความชัดเจนจากอีกฝ่าย เราควรที่จะมีการเรียกร้อง เราควรที่จะมีการขอ มีการคุยกันว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์มีความ healthy มากขึ้น ถ้ายังอยากที่จะไปต่อด้วยกันในระยะยาว เพราะจากไพ่แล้วอะเรารู้สึกว่าตัวคนคุยของคุณเขาก็แคร์คุณมากๆนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่แสดงออกถึงความรู้สึกเลย คนคนนี้คือเขาเป็นคนที่ต่อให้จะรู้สึกต่อให้จะแคร์เขาจะเก็บมันเอาไว้ในใจ แต่จะโชว์ออกในด้านของแบบ action ถ้าคุณมีปัญหาอะไร คุณสามารถที่จะแบบพึ่งพาเขาได้ แต่ถามว่าคุณจะเห็นการแสดงออกถึงความโรแมนติก หรือว่าอะไรหวานๆอะไรอย่างเงี้ยไหม คนคนนี้ไม่ได้เป็นในทิศทางนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆในความสัมพันธ์ เรามองว่าการคุยกันน่ะมันจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ที่มีอยู่ได้ คนคุยของคุณนะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Farewell to the Moon เรามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ พยายาม positive มากๆเลยนะ อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับณขณะนั้น อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโมเมนต์นั้นๆ คุณพยายามที่จะไม่เอาความทุกข์มาทำให้ตัวของคุณไม่มีความสุข มันก็เลยทำให้คุณสามารถอยู่กับคนคนนี้ได้ในระยะยาว เพราะว่านิสัยของคุณกับเขามันไปในทิศทางที่มัน complement กัน คนคนนี้เหมือนกับ ตัวเขาเป็นคนแสดงความรู้สึกไม่เก่ง แล้วตัวของคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเก็บเอาความทุกข์มาคิดมาก มันก็เลยทำให้ไม่ได้มีคอนฟ lict ถึงขั้นที่ว่าโหไปต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ Let go of control issues นะ มันต้องมีการแก้ไขปัญหาที่มันอยู่ในใจของคุณ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันไปต่อแบบ positive อะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเรามองว่าฝ่ายคนคุยของคุณ เขาก็อยากที่จะเห็นคุณกล้ามากพอในการที่จะคุยกับเขาตรงๆว่าอะไรคือปัญหา เขาอะรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆนะ เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกเขา เป็นคนที่เหมือนกับแคร์เขา เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอุ่นใจเวลาอยู่ด้วย แต่มันมีข้อเสียของคุณบางอย่างเหมือนกันที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันก็เป็นข้อเสีย ที่เขาอยากเห็นคุณปรับปรุง นั่นก็คือเรื่องของการที่คุณไม่พูดความรู้สึกของตัวเองออกมา เขาอะรู้สึกว่าเอะอะอะไรคือคุณยอมเขาหมด มันก็เลยทำให้เขาไม่รู้ว่าตกลงแล้วคุณมีความสุขจริงๆไหมกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เรามองว่าคุณนะควรที่จะ express สิ่งที่มันทำให้คุณไม่มีความสุขออกมา เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้แล้วก็มีการแก้ไข Forgiving and learning นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอ่ะ มันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เดินหน้าไปในรูปแบบของการที่มีการเรียนรู้ แล้วก็มีการให้อภัยกัน นะคะ เพื่อที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปต่อข้างหน้าได้แบบยั่งยืน Trust นะคะ ความสัมพันธ์ยังต้องมีการเรียนรู้ที่จะเชื่อใจกันให้มากกว่านี้ ตัวของคุณเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อใจในตัวคนคุยมากพอที่จะพูดถึงปัญหา ส่วนตัวคนคุยของคุณเขาก็ไม่ได้มีความเชื่อใจในตัวคุณมากพอว่าคุณเนี่ยจะสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับเขาได้แบบ 100% ถึงขั้นที่ว่า เราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อได้ในอนาคตแบบที่มัน stable อะ ถ้าคุณสามารถแสดงให้เขาเห็นได้นะคะว่าคุณพร้อมปรับตัวให้เข้ากับเขา หรือว่าคุณพร้อมจะปรับนิสัยที่สมควรที่จะปรับ พร้อมที่จะคุยกับเขาแบบเปิดใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเชื่อมั่นตรงนั้นน่ะมันถูกสร้างขึ้น เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอ่ะสามารถที่จะมีสถานะกันได้ในอนาคตนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนหลัง เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนว ค่อนข้าง toxic อยู่นะในช่วงนี้เนี่ย เพราะว่าคนรักของคุณดูเอาแต่ใจมากๆเลยอ่ะ เขาอยากที่จะให้คุณตามใจเขา เขาอยากที่จะให้คุณทำทุกอย่าง ในแบบที่เขาต้องการ พอคุณไม่ทำตามใจเขานะคะ เพราะว่าตัวของคุณคิดว่าถูกก็ว่าตามถูก ผิดก็ว่าตามผิดสิ มันเลยทำให้เขาอะเหมือนกับ รู้สึกไม่ค่อย happy อะรู้สึกว่าต้องเอาชนะคุณให้ได้นะคะ ต้องทำให้คุณเนี่ยตามใจเขาให้ได้ แล้วตรงนี้เนี่ยแหละมันเป็นเหมือนชนวนที่ทำให้คุณกับเขามี conflict กันค่อนข้างเยอะในช่วงนี้เนาะ ตัวคุณพยายามอยากที่จะให้คนรักของคุณเนี่ย เห็นใจ คุณนะคะ พยายามอยากที่จะให้คนรักของคุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่สามารถ spoil เขาได้ คุณอยากที่จะให้คนรักของคุณเป็นคนที่มีเหตุผลมากกว่านี้ ถ้าพูดตรงๆนะ ที่ผ่านมา มันเหมือนกับคุณพยายามรักษาน้ำใจคนรักของคุณมาโดยตลอดว่า อะไรที่คุณทนได้คุณก็ทน แต่ว่านิสัยบางอย่างของคนรักของคุณมันเริ่มที่จะ out of control คือคุณรู้สึกว่ามันเริ่มควบคุมไม่อยู่ แล้วคุณคิดว่ามันเริ่มไม่ดีละ ถ้าคนรักของคุณยังเป็นแบบนี้ คุณเลยพยายามที่จะเหมือนกับ spoil เขาน้อยลง แล้วเขาเองก็สามารถสัมผัสได้ว่าคุณ spoil เขาน้อยลง ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่มันทำให้เขาหงุดหงิดมากๆนะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยระหว่างคุณกับคนรักควรที่จะมีการคุยเปิดอกกันนะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าถ้าคนรักของคุณสามารถปรับตัวได้มันจะ perfect เลยแหละนะคะ หรือว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าเขาก็ดีอยู่แล้ว แล้วคุณก็ควรที่จะ compliment เขา ควรที่จะชื่นชมเขา ทำให้เขามีความมั่นใจว่า เขาก็ไม่ได้มีแค่ด้านที่มันแย่อย่างเดียว มันควรที่จะมีการคุยตรงนี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เพราะว่าเรามองว่า ความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนกับคนรักของคุณเขาไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ไม่อยู่คุณไม่ spoil เขาเหมือนเดิม ทำไมคุณไม่ยอมเขาเหมือนเดิม เขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ย เหมือนมีอะไรที่ปิดบังเขาอยู่ เขาเป็นคนคิดมากนะคนรักของคุณ แล้วพอเวลาเขาคิดมากอ่ะ เขาจะเอาทุกอย่างมารวมกันหมดเลย จะเอาทุกอย่างมายำกันหมดเลย เอาทุกเรื่องที่เขาสามารถคิดได้อะมายำกันหมด มันเลยกลายเป็นว่าบางทีอ่ะ คุณไม่ได้คิดอะไร คุณไม่ได้มี intention อะไรที่มันไม่ดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งคิดไปละว่า โอ้โห คุณนะต้องไปทำอะไรมาแน่เลย หรือว่าไปคุยอะไรกับคนอื่นมา คือมันจะอยู่ในหัวเขาอะ ซึ่งมันจะทำให้คุณสองคนทะเลาะกันได้ จากการที่ มันจะมี action จากเขาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ไม่โอเคนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะขึ้นละนะคะ แล้วมันจะลงท้ายด้วยการทะเลาะกัน ตรงเนี้ยคือสิ่งที่ต้องระวัง แล้วก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไข คนรักของคุณนะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ชาวธาตุลม ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Endurance ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่วันดีๆเนาะ มันก็มีวันที่ยากลำบาก แต่ว่าตัวของคุณทั้งคู่อ่ะต้องถามใจกันนะว่า เอ๊ะ เรายังอยากที่จะสู้ไปด้วยกันไหม ถ้าเราอยากที่จะสู้ไปด้วยกัน เราก็ต้องใช้ความอดทน แล้วก็เดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์แบบไม่ย่อท้อนะคะ Release your ex นะคะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะปล่อยวางเรื่องเก่าๆในอดีตนะ โดยเฉพาะตัวคนรักของคุณนะ ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทะเลาะกัน เขาจะเอาเรื่องจากแบบ100 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย มาพูดมาเถียงคุณนะคะ เอามาทำให้เป็นปัญหากันเกิดขึ้น Keep an open mind นะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีการพยายามเปิดใจยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นนะ ไม่มีใครที่ perfect ไปทั้งหมด คนรักของคุณก็ไม่ได้ perfect ไปทั้งหมด ตัวของคุณเองก็ไม่ได้ perfect ไปทั้งหมด แต่สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันยั่งยืน ความสัมพันธ์มันไปต่อข้างหน้าได้ มันคือการเปิดใจ มันคือการยอมรับ แล้วก็มันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน Playfulness บางทีสิ่งที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันขาดในช่วงนี้อ่ะ มันคือความเล่นกันหรือว่ามันคือความสนุกสนานน่ะนะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ยมันมีความเครียดมากเกินไป มันมีการถกเถียง มันมีการเห็นต่าง มันมีการที่คุณสองคนเอะอะอะไรก็มีเรื่องกันตลอด ให้จุกจิกใจอ่ะ ตอนนี้คุณควรที่จะหาโมเมนต์ที่มันเหมือนกับเรารู้สึกว่าทำแล้วอ่ะ เป็นโมเมนต์ที่จะทำให้คุณสองคนมาหัวเราะกันได้ อะไรเด็กๆ หรือว่าอะไรที่มันแบบทะลึ่งทะลึ่งเพี้ยนเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามุกหรือว่าเอาสิ่งพวกเนี้ยมาเล่นกันดีกว่า แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากที่เครียดๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณสามารถผ่านช่วงเวลาที่แบบยากลำบาก ผ่านช่วงเวลาการทะเลาะกันลงมาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนหลังยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงเต็ม 100% อย่างมากสุดก็จะ 10-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ